ค่ะ
อ่าคุณโบวันนี้มา
ไหว้ไหว้คนเยอะ
อีเวนต์อีเวนต์
อีเวนต์เปิดต้นคริสต์มาสเป็นไงบ้างคะ
อ่า
โหสวยมากใหญ่มากค่ะไม่ได้มีแค่แบบต้นคริสต์มาสมีทุกอย่างเลยมีจอ
เออ
panoramic
อ่า
ครั้งแรกด้วยค่ะที่แบบจอใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ห้ามกราเลย
ค่ะเป็นไงมีโอกาสเออได้ร้องเพลง
เมื่อกี้โชว์ด้วยบนเวทีเอ่อร้องเพลงกับวงออเคสตราด้วยครั้งแรกปะ
โอ้โหตื่นเต้นมากอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่เหงื่อแตกแบบโอ้โห ร้อนมากแต่คือแบบ
เออ
ดีค่ะวงวงดนตรีดีมากทุกอย่างครูเขาก็ช่วยเราด้วยค่ะ
อ่า เราลุ้นไหมอะร้องร้องเพลงภาษาต่างประเทศด้วย
เออ
ไม่เหลือ ลุ้นมากทั้งเนื้อเพลงทั้งจังหวะทุกอย่าง
อืม
ลุ้นแบบ ลุ้นมากๆอะค่ะ
บรรยากาศโดยรอบเป็นไงวันนี้กับทั้งหมดของงานวันนี้มันมีจุดถ่ายรูปเห็นเช็คอินเยอะแยะเลย
โหตรงกับคำพูดเขาเลย keep dreaming อย่างเงี้ยค่ะแบบ ฝันต่อไปอะแบบมันเหมือนความฝันนะทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันทำเหมือนมันฮีลใจเราอะค่ะมันแบบทำให้เรามีความสุขไปด้วยเวลาเห็น
เออ
ใช่ค่ะ
ตะการตา
เนาะมันแบบตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ได้จัดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอจัดมาก็คือแบบลืมหันมองกล้องเลยก็คือสวยมากสดใสมาก
เออ ค่ะอ่ะเชิญชวนให้คนมาเที่ยวกันหน่อยที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย
ได้ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะหรือว่าอยากจะมากับเพื่อนกับพี่กับน้องหรือว่าจะมากับคนรักนะคะก็แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นะคะสวยมากแต่งสีไฟสวยมากมีของกิน
ฮะ เออ
ช้อปปิ้งก็ได้ถ่ายรูปก็ดีค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ห้ามกราปีหน้าเลยค่ะ
ค่ะ เออ เอออ่ะเปิดต้นคริสต์มาสแล้วเปิดตัวเลยไหมคะ
วันนี้วัน
เฮ้ย
หุยหุยหุยล็อกแรกแล้วล็อกแรก
อ่าอ่า เราก็มากับคุณรักด้วยหรือเปล่าวันนี้
ไม่ไม่ได้มาค่ะมากับอ๋อมากับคนรักมากับพ่อกับแม่กับพี่ชาย
เออ เอ
แต่ว่าแต่
สงกรานต์
อ
แต่วันนี้เขาในงานตอนเที่ยงสองทุ่มเขายังเดินเซ็นทรัลเวิลด์อยู่เลยนะ
จริงเหรอคะ
อ่า
ถาม
เออ
ยังไงคะ
จริง
จริงพูดจริง
เออ
เออเอออ่า
อ่าอ่าอ่าถามถามถึงข่าวเลยอาเล็กเขาบอกว่าเขาจะจีบเราตอนนี้เออยังไง
ยอมรับแล้วเออ
ก็อย่างที่พี่เขาพูดแหละค่ะ
เออ
เออ เขามาในรูปแบบไหนบ้างคะคุณโบเขามาเออเขามาในรูปแบบไหนบ้างคะ
ก็มาอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำความรู้จัก
เออพวกพวกเราไม่เห็นอธิบายให้ฟังหน่อย
เออ
ก็นี่ไงค่อยๆทำความรู้จักกัน
เขาเขาดูแลดีไหมเอ่ย ไปไปออกรายการเป็นไงบ้างอ่านรายการ
เออ
อ๋อ
เออ
ตอนไปออกรายการอ่ะ
อ่าที่บ้านภาวากันเอ้ยไม่ใช่
บางกระเจ้า
ดีค่ะบางกระเจ้าดีค่ะดูแลดีอาหารการกินดีใช่
บางกระเจ้า เออ
เธอเริ่มรู้สึกตัวได้ไงว่าอุ๊ยเขาจีบฉันอย่างเงี้ย
โอ๊ย
หนูไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น
ของแบบนี้มันก็แบบรู้แหละ
เออเออเออเขาทำเขาทำอะไรพิเศษให้เรามากกว่ากับเพื่อนเขาบ้างไหมคะ
เออ
หนูไม่รู้ว่าแบบ
โบโบโบ
โอ้ย
เดี๋ยวเหรอ
หนูไม่รู้ว่าแบบ
โบคือ
เออ
ว่าเออเขาอยู่กับเพื่อนเป็นยังไง
เออเออแล้วเวลาเขาอยู่กับเราเป็นไงเขาแบบเขา
โบคือ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เล่นเล่นไหม เออเออเออ
เข้ากับเราได้ง่ายไหมครับแพร
ใช่ก็ก็นิสัยเข้ากันง่ายดีค่ะตลกตลกทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเขา
เขาบอกว่าเขาไม่อยากโสดแล้ว
เอ
อ่า
ค่ะ
อ
อะไรนะคะ
เขาบอกเขาไม่อยากโสดแล้ว
ค่ะ
โบล่ะ
เราเราพร้อมไหมไหมไปช่วยเขา
เออ
มีอยากโสดไหมคะตอนนี้
ไม่ให้โสดสักที
โบอยากโสดอยู่ไหมคะ
เออ เออ ก็ก็ก็แล้วแต่พี่เขาแล้วแต่แล้วแต่พี่เขาเลยอะ
ตอบเหมือนกันเหรอ
เอออ่ะแล้วถ้าเราเราเราถ้าเขาบอกเขาแบบอยากเดินหน้าเต็มที่เลย
เออ
เหยียบคันเร่งเลยเรายังไงคะ
ก็รอชม รอดู
เออเออ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป พวกพี่อย่าแบบเร่งเครื่องแรง
อ่า
เราก็แบบค่อยๆค่อย
ค่ะ
เพราะถ้าเขาพร้อมเราก็พร้อมไปด้วยเขาใช่ไหมคะ
เออ
ๆถ้าเธอพร้อมก็จะพร้อมไปด้วยกัน
เออ
เออ
เขินแล้ว
เขา จริงๆวันนี้วันนี้เขินไหมแบบจะมาสัมภาษณ์แบบเราเขินปะ
เออ เออ
คือตอนเดินมาหนูไม่คิดว่าพวกพี่อ่ะ โอ้ขนาดเนี้ย
งานใหญ่ไง
ใช่ใช่มางานด้วยสัมภาษณ์ไปหนึ่งนาทีเอง
เออ เออ
เรื่องงาน
เออ
เราเราได้ เราได้คุยกับพี่เขาไหมว่าวันนี้เราก็มีออกงานแล้วแบบนัดกันไหมว่าเออจะตอบยังไงจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
คือถามว่าแบบ บอกเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ รู้ว่ามีงานไหมรู้ค่ะ
อืมอืม
แต่เรื่องที่แบบว่าเออเตรียมกันสัมภาษณ์อะไรเงี้ยไม่เตรียมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเตรียมไม่ได้
อืม เออ
ลืม
เออจริงๆเราเราเราเซอร์ไพรส์กับคำตอบเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเขากล้าพูดแบบนี้เลยกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ลืมไปแล้ว ก็มีพี่ๆมาพิมพ์มาบอกอยู่ว่าแบบ เออเขาบอกแบบนี้เลยนะโบก็แบบ
เออ
ว้าว
เออ
เออ
แสดงว่าเราก็แบบเราก็เปาะหนึ่งเนาะแบบเฮ้ยเขาให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ก็ก็เป็นเป็นคนที่ดีอ่ะคนดี
ทำไมทำไมถึงเปิดใจลองแบบลองคุยกับเขา
อ่า
หนูรู้สึกว่าคนเรามันไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง จมอยู่กับอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเศร้าหรือว่ามันทำให้ทุกข์ใจอย่างเงี้ยอะไรที่ทำให้เราแบบมีความสุขหรือว่าเราแบบ ก็ก็แค่แบบ อยู่กับมันแค่นั้นอะ
สองเดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
เออ
เออ
ที่คุยกันอะพี่อเล็ก
ที่คุณอะไร
สองเดือนแล้วเหรอ
เออสองเดือนแล้ว
อ้าว เขาบอกว่าประมาณเดือน
เขาบอกว่าสอง
เขาบอกว่าคุยมา
น่าจะน่าจะ
เดือนครับ
สองเดือนแล้ว
ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้น ก็ คอนแทคหลุดหรือเปล่า ก็เออก็มีความสุขค่ะ
อุ้ย
ใช
ได้
หันหลัง
่
ไหมลูก
ก่อนหันหลังก่อน
อ่าอะไร
ได้แล้วได้แล้ว
พี่บอมดูหน่อยดูหน่อยคอนแทคคอนแทค
แต่เข้าที่อยู่นะเมื่อกี้
เข้าแล้ว
อ่า
เจ็บตา
หนึ่งสองสามปุ๊บใหม่
อ่ะ
แต่เจ็บทั้งมัน
ได้ไหม
เออก็ดีค่ะ ดีมีความ
โบมัน
ค่ะ
สุขดี
มันคลิกกันตรงไหนอะระหว่างเรากับอาเล็กที่แบบว่าเออโอเคล่ะเราคุยกันได้แน่อะไรอย่างเงี้ย
เออหนูว่ามันเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆแล้วก็พอได้รู้จักกันมันมีแต่แบบอะไรดีๆเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยรู้สึกเออถ้าถ้าแบบคุยกันไปเรื่อยๆน่าจะมีความสุขไปตลอด
อย่างอย่างเราก็แบบตลกอย่างเขาก็มีความเกรียนๆเวลาอยู่ด้วยกันมันโบ๊ะบะยังไง
อืม
เหมือนคณะหนึ่ง
เออ
เหมือนเหมือนดูคณะอะไรสักอย่าง
เออ
แรง
เออ
แต่เขาบอกว่าว่าพี่อะไรบอกว่าตามตามมุกโบไม่ทันบ้างบางอย่าง
แรง เออ
เราโบบะเกินไป
เขาบอกว่าเรานำนำเทรน
เออ
ก็น่าจะแบบมุกอาจจะเป็นคนเราแบบว่าช่วงวัย
เออ อุ้ย โบเขา
แรงเชียร์
หนูล้อเล่นหนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
แรงเชียร์แรงจิ้นของคนรอบข้างมีผลกันกับเราไหมกับการตัดสินใจของเรา
เออจริงๆอ่ะตอนตอนแรกอะไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบคนเขาแบบประทับใจในคู่เราขนาดไหนด้วยค่ะก็คือเหมือนแบบ ก็เริ่มเริ่มเหมือนแบบ เริ่มคุยกันมากขึ้นมากกว่ายังไม่ได้แบบตกลงว่าจะเป็นแบบในสถานะไหนหรือว่าอะไรประมาณนั้นเหมือนแบบ
อืม
รู้จักกันมากขึ้นหนูว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันต้องเรียนรู้กันน่ะ
เขามุ้งมิ้งไหมคะ
อืม
ก็
ตัวมองตรงเหรอลูก
มุ้งมิ้งไหมอะคะก็คงมีบ้างแหละเวลาอยู่กับแบบอะไรที่มันเป็นแบบมีความสุขทุกคนก็จะเป็นเด็กอะเนาะ
ตอนตอนนี้เรียกกันว่าอะไร
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็ก
เออแล้วเขาเรียกเราอะ
โบตอนนั้นตอนนั้นที่จะไปออกอากาศรายการกับอาเล็กตัดสินใจนานไหมเพราะว่าตอนนั้นก็มีกระแสข่าวเราอาเล็กมาแล้วก่อนหน้านิดนึงอะไรเงี้ย
หรือไม่คิดอะไรเลยตอนนั้น
ตอนเขาชวนมา
ตอนเขาชวนครั้งแรกอะ
ไม่ไม่ได้คิดอะไรนานเลยค่ะเพราะว่าคือเราก็ดูรายการของเขาอยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นรายการที่น่าสนใจ ได้กินด้วยกินฟรีด้วย แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยใช่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเราไปแค่ไปนั่งกินอร่อยๆของเราก็เลยแบบเออ
จริงๆจริงๆอย่างอย่างอย่างแก๊งเพื่อนๆเขาเองมีส่วนช่วยแบบบิวเราไหมบิวเขาบิวเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งพี่เกสทั้งพี่บอยอะไร
อ๋อ
เออที่ที่เราอยู่ด้วย
ไม่ไม่นะคะ
หมายถึงชื่อแก๊งเขาคนดีที่ไหน
อ๋อคนดีที่ไหน ไม่ไม่เราก็เป็นคนดีที่ไหนเหมือนกันคนหนึ่ง
แล้วตอนนี้พี่เล็กเรียกเราว่าอะไรอะครับ
เรียกเราว่าน้องโบ
เออเขาเสียงสองไหมเวลาคุยกับเรา
ทำไมเมื่อเช้าแม่ไม่ถามเขา
ถามแล้วอ่ะ
เมื่อเช้า
เดี๋ยวไปถามใหม่
แต่เมื่อวาน
ไม่หรอไม่
เขาเลิกลากนะ
เขาเขินมาก
เขาเลิกลากเลยเลิกลาก
เขาสัมภาษณ์ไปเหงื่อออกไป
เขาเขาเคยหันรอบวงเลยอ่ะ
เอออยากรู้ไงว่าเวลาเวลาที่เธอได้ยินอ่ะเรารู้สึกว่าเป็นเสียงสองไหมหรือว่าเสียงสามเสียงสี่
เออเสียงปกติคงคงไม่ได้แบบว่าน้องเนยไม่ขนาดนั้น ไม่ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นคุยปกติอะ
โบเรากดดันไหม ตอนนี้คือคุณค่อนข้างจับตามคู่เราแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่ได้กดดันอะไรพอเราแบบเริ่มเหมือนแบบเริ่มคุยกันแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ก่อนเราอะว่าแบบอุ้ยเขาคบกันแล้ว เขาต้องแบบ ช่วงเวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ยหนูก็แบบเออรู้ดีอีกแล้ว
เออ
เพิ่งจะแบบ เริ่มเริ่มแบบไม่นานมานี้เอง
อืม
ใช่ก็ก็ก็กดดันแล้วค่ะหลังจากนี้ก็คงกดดันแล้วค่ะเพราะทุกคนก็แบบว่าคาดหวัง
คาดหวัง
อย่าคาดหวังนะคะทุกคน
แต่แต่จริงๆตอนนี้คือยังไม่ได้แบบว่าตกลงเป็นแฟนกัน
ใช่ใช่ค่ะยังยังค่ะ
พี่อเล็กเขาบอกว่าโบเป็นคนแบบหัวเราะง่ายตลกเอิกอาร์ก
น่ารัก
พี่อเล็กเป็นคนยังไงบ้างคะในสายตาโบ
ก็คล้ายๆกันนะคะแบบหัวเราะง่ายอะไรเงี้ยเราเล่นอะไรไปบางทีก็งงก็หัวเราะแบบกลบเกลื่อน
ใคร
คนไม่เข้าใจ
ใครตลกกว่ากันคะโบกัน
น่าจะเป็นหนู เพราะหนูร้อยๆ
รู้ลอย
พี่พี่เขาตรงสเปคไหม
มันใช่ไหมแบบว่าว้าว
ก็น่ารักก็ก็อืม
ตรงแหละเพราะว่าโบเคยให้สัมภาษณ์ว่าสเปคโบคือสาวสูงตี๋ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ๆปัง
แก้ตัวไม่ได้แล้วเนี่ย
จะขายหนังให้แล้วที่ไปออกอะไรกันออกไปโปรโมทกับพี่ตีแล้วโปแตกอันนั้นน่ะคนแชร์เยอะเล่าให้ฟังหน่อย
ในหัวคิดอะไรอยู่
ที่เผลอหลุดอ่ะตอนนั้นจำคำ
คือจริงๆอ่ะมันก็เป็นสถานการณ์ที่ก่อนหน้านั้นนะคุยเรื่องของพี่เขาด้วย ก็เลยแบบเหมือนในหัวยังคิดเรื่องนั้นอยู่อะค่ะก็เลยแบบ เผลอพูดไปแล้วมันไม่ได้ไปแค่ครั้งเดียวไปหลายครั้ง
เออ อ่า
อ่ะจริงจริงในหัวหรือในใจ
อุ้ย
มันไหนจะมาจ้ะ
shipper
ไม่แสดงว่าพี่
ยามายา
shipper เออไม่แต่แต่จริงๆเธอ
พี่จีก็รู้
ท่าทีเธอเขินมากนะเธอแบบว่าเธอจับหน้าพี่จิเลย
ไม่มันตกใจว่าแบบ
เราหลุด
ทำตัวไม่ถูกอ่ะ
ถ่วงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
แบบ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะลงด้วยอืม
เออเอออีนี่ค่ะ
นี่ใคร
อีนี่จะไหมว่าสามอ่ะ
โมโนไม่แต่ว่า
ใช่ก็ตกใจ
แต่พี่พี่ติพี่ติ
ดูหน้าพี่ผม
พี่ติเขาก็รู้ใช่ไหมคะแบบเราปรึกษาพี่ติแสดงว่า
ไม่คือเขาว่าแซวแบบทำปากแบบเหมือนพูดคำว่าอาเล็กอาเล็กแต่เป็นคำใบ้อะไรเงี้ยแบบ
อืม เออเออเออ
อย่างเงี้ยใส่จนหนูแบบ มันกอกหัว
ติด
อ่า
หนูก็เลยแบบเผลอพูดไปอ่ะ
เออเห็นไหมเออแสดงว่าอืม
โดนแกล้ง
ก็ก็นั่นแหละฮะมันแบบมันเผลอพูดมันเผลอเรียกไป
เออ เออ
ใจหนูมีแต่เขา
อะอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
โบแป๊บนึงพี่จอยโบพูดอะไรนะเมื่อกี้ขออีกที
อะไรนะ ใจอยู่ที่เขาอย่างนี้เหรอ
ใจใจหนูอยู่ที่เขาเหรอคะ
ไม่รู้ไปฟังเอาไม่รู้ไม่รู้
ใจใจหนูอยู่ที่เขาเมื่อกี้หนูพูดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ
อ่ะพี่จอยอะไรนะ
ว่าเหมือนแบบเรานึกถึงแต่เขาไงก็เลยเผลอเรียกชื่อเขาออกมา
เออมันหลุดออกมา
แล้วตอนนั้นอะคิดถึงกับเขา ไม่ใช่มันคิดถึงเพราะว่ามันคิดถึงแต่ชื่อเขาอะ
อ๋อ
เริ่มร้อนแล้วค่ะพี่บอก
เพราะแบบทุกคนอะแบบพูดแซวตลกอะไรเงี้ยจนแบบ
อ๋อ
ก็เห็นด้วยกับพี่เล็กค่ะแล้วก็แบบ
เออแค่คิดถึงชื่อเฉยๆเนาะไม่ได้คิดถึงตัวเขาเนาะ
เสียทรงไปเลย
โอเคนะ
เออเอออ่ะหนังอ่ะหนังอ่ะหนังเออ
อ่ะขายหนังเลยขายหนังเลยค่ะขายหนังเลยค่ะโอเคค่ะ
สนุกไหมสนุกไหม
ได้เวลาขายของแล้วนะคะทุกคนก็ภาพยนตร์อโยธยามหารวยนะคะในวันที่สองมกราคมนี้ค่ะก็ทางทุกโรงภาพยนตร์
อ่า
สองธันวาเมื่อกี้หนูพูดอะไรนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยอ่ะฝากหนังหน่อยค่ะ
เอางานนี้กับงานนั้นรวมกันเอาใหม่นะคะฝากของใหม่ อโยธยามหารวยนะคะ รับชมกันได้นะคะในวันที่สองธันวาคมนี้ค่ะก็เป็นภาพยนตร์หนังรักสายมูค่ะในนั้นก็จะมีคาถา
อ่า
อยากให้ทุกคนไปรอฟังกันเพราะว่าคาถามันใช้ได้จริง
อุ๊ย
จริงอย่างนี้ป่ะ
ไปแล้วล่ะค่ะ
สาริกาอย่างนี้เหรอคะ
หรือเปล่า
อ่
อ่
ต้องไปรอดู
า
า
กันนะคะก็วันที่สองธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็
อ่า อ่า
เร็วๆนี้ค่ะก็จะเริ่มถ่ายทำเอ่อใต้เงาตะวันค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
กับพี่กับพี่หมาก
กับพี่หมากใช่ค่ะ
โอเค
อ่า
โอเคขอบคุณจ้าโบ
ขอบคุณค่ะ
ชัดเจนมากค่ะลูก